ทุกคนรู้สึก
อันนี้ทำอะไร
ปิดเหรอ ไลฟ์สดไง
แล้วเริ่มแล้วเหรอ
ได้ด้วยเนี่ย
ก็เริ่มแล้วไง
อ๋อก็ปกติมันปิดกั้นไว้ไง
อันนี้ของอะไร อันนี้ของอะไร
หรือมันผ่านโปรมาแล้ว
TikTok เหรอ
YouTube ไง
อ๋อ
ได้ตังค์กันด้วยเนี่ย
เอาเข้าไปดิ
ได้ด้วยเนี่ย
เออก็ไปไลฟ์สิ
ก็คนมาดูอ่ะ
เออเข้าไปดิ ไม่เดินไปหารถ
นี่ไง เข้ามาดูสิ
โอ้จะให้เราเข้าไปดู ให้เราดูให้ก็ได้
เอาไปดูสิ
มันอยู่ใน YouTube เหรอ
เออมันมันขึ้นไหมลองดูสิ อ๋อของอะไรนะ Nontachai แทรกเตอร์เลยนะ
เออ
อ๋อครับไลฟ์สดเลยครับ ยังไม่มีท่านผู้ชมครับ
เอาเลยเหรอ
ซ้อมซ้อมไปก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมไม่ได้แล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งแปดร้อยท่าน
จริงๆนะนี่
เขาเริ่มแล้วเขาไม่ได้ซ้อม
มันไลฟ์สดครั้งแรกเลยเนี่ย YouTube นี่
จะซ้อมยังไง
เอาไม่เลยเขาได้อยู่ยูทูบ
เออ มันสงสัยมันเปิดแล้ววะ
เออพวกนี้ก็พวก stream เขาก็อย่างนี้แหละเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
สวัสดี
อ่าครับ
ทำได้ทั้ง Facebook ทั้ง
ครับสวัสดี
เดี๋ยว
TikTok ทั้ง
สวัสดีไปเรื่อยๆอย่างน้อยท่านผู้ชมเด้อ
YouTube เออผู้ชมมาค่อยคุย
อ๋อ มีแล้วหนึ่งคนเนี่ย
ยังเรายังไม่ได้เข้าเลย
อ้าว แล้วใครมาชมให้เนี่ย
เรายังไม่ได้เข้าไปดู
สวัสดีน้องโอ
สวัสดีครับหนึ่งหนึ่งท่านครับผม
ไม่ใช่พี่โอเข้าไปดูเหรอ
ใช่ เอฟ ซี ไหมครับ
อ้าวหายอ่ะ
แสดงตัวด้วยว่างี้ เราดูได้ไหมล่ะ
มาดูแมคโครครับ เข้าใหม่หนึ่งคันครับ
แม่งแค่กูกับกดผิดเพื่อนดิ
ครั้งแรกด้วยเนี่ยครั้งแรกครั้งแรก เอาเบิ่งไปก่อนเบิ่งไปก่อน
เดี๋ยวเรา
ครั้งแรกครับ YouTube มันเปิดให้ไลฟ์สดได้ครับ สงสัยผ่านโปรฮะ มาดูครับ เข้าใหม่ครับ ไฟฟ้าครบ ตอนนี้ช่างกำลังเช็คระบบครับ
เดี๋ยวเรา เราอัปเดต YouTube ก่อนเลย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ รอเลย
ไม่ทันเขา
ไม่เป็นไรเราเขาเนี่ย
รอเลย รอเลย
ระบบดีไม่มีปัญหา เครื่องดีไม่มีไอสตาร์ทที่ควันท่วม
ผมท่วม
ช่วงล่างสวยๆครับ โอ้สวัสดีสองท่านครับ
ทักทายกันหน่อย
อืม เอาพิมพ์เข้ามานะครับ พิมพ์เข้ามานะ พิมพ์เข้ามาเบิ่งสัญญาณชัดเจนไหมพิมพ์เข้ามาหน่อยครับ
เขาก็มีขึ้นให้ดูอยู่ว่าใคร
สวยเลยสวยเลย ไฟฟ้าครบ ซีเรียนสูง
นี่สวยพี่เราเลย
ซีเรียน
สี่เดือนเก้าพันกว่า
เก้าพันครับ เก้าพัน สองร้อยสิบเอ็ดครับ
โอ้บ่แม่น เอฟ ซี น้องไอ้โจ้บ่เนี่ย
โอ้
โจ้บ่าวอุบลบ่เนี่ย
โรเบิร์ตโรเบิร์ต จังหวัดเลยผู้จัดการปอทวีภูลโป้ง ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ
ไม่ว่าท่านจะหลงกดผิดหรือยังไงก็ขอบคุณนะครับ
<laughs> สวยๆเลยครับ ราคาไม่แรงครับ สามสิบปลาย
อยากซื้อเท่าไหร่ว่ามาครับ คุยกันได้ครับผม
สวยเลยครับ
เอ้า ทำไมกูไม่
เอาแชร์ท้ายวิดีโอครับผม
อ่า มี
เดี๋ยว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 จะ
ลูกมันก็มีบอกงี้
ทดลองเครื่องให้ดูครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับ
ไม่ทำวินเลยไหม
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง
เอาใครไปด้วยครับ อาจารย์บอกลูกมันก็มีนู่น
ไม่ถ่ายที
เดี๋ยว มันจำสตาร์ทอวยอวยนี้ก่อนนะอวยไปเบิ่งขั้นเลียง
<laughs> ช่างกันเลย มีหลายคันให้ชมนะครับ ตอนนี้กำลังหาเจ้าของอยู่ อันนี้พี่เบิ้มครับ นักที่ สองร้อยไฟฟ้าครบ ช่วงล่างสวยเลยคันนี้ สวยเลยครับช่วงล่าง ปีใหม่ ดูกันครับ ศูนย์สามห้าครับ คันนี้ก็ขายเหมือนกันครับ อันนี้ก็แสน แสนเก้านะครับ ต่อรองได้ครับ รถทำงาน ปกติ รถสามตันห้า ช่วงล่างสวยๆเลย เก่านอก พร้อมทำงาน อันนี้คุณปู ปรูคุณปรู ยางใหม่ เกือบทุกเส้นนะ สวยๆเลย พื้นก็เนียบเลย ราคาไม่แรงนะครับ แสนนิดๆ ใครยังไม่มีสนใจก็ ทักมาได้ครับ โอ้ คันซี เรียบกิ๊บ โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงก็ เข้ามาชม เข้ามาโทรหรือทักมาครับ ในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปมันจะมี ผมทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ครับ โทรมาเลย สวย คันนี้บอกไว้ก่อนสวย เบรกดี ขอบคุณครับ ยาง คิดเสียนสวยๆได้ยาง นี่ครับคันเข้าใหม่ครับ ไฟฟ้าครบ โหมดเต่ากระต่ายยังใช้ได้ครับตัวนี้ ระบบ Automatic Pilot เอวแน่นช่วงล่างสวยครับ สลักพุ่งกีมีหลวมนิดนึงฮะ อ่าตัวเดินดีครับ โอเคไงก็สอบถามมาได้ผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอจบการไลฟ์สดแค่นี้ครับ